โอ้สนุกไหมลูกที่นอนเด้งดีจริงๆเลย สนุกมากเลยคุณพ่อสนุกมากเลยโอ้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 ยแกทำอะไรกันนี่โอ้โหออกไปเดี๋ยวนี้เลยที่นอนฉันพังหมดแล้วอีคุณแม่เล่นแค่นี้ก็ไม่ได้ผมไม่เกี่ยวนะมิที ที่นอนซื้อมาใหม่ๆเดี๋ยวก็พังหมดไอ้ลูกคนนี้ดื้อจริงๆเลยจัดให้เป็นระเบียบก่อนแล้วกัน โอ้โหคุณแม่คุณพ่อพาเราไปเที่ยวแท้ๆยังมาดุเราดุเราคนเดียวซะด้วยไม่ดุคุณพ่อเลยอีโมโหให้คุณแม่มากเลยตรงนี้มีอะไรโอ้โหนี่มันดัมเบลนี่ทุกคนแล้วเอาไปซ่อนไว้ดีกว่าเวลาคุณแม่มาออกกำลังกายจะได้ไม่เห็นฮ่าฮ่าจะเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนดีนะ ไปซ่อนในห้องนอนแล้วกันอุ้ยโอ้โหตรงนี้ดูสิทุกคนต้นกระบองเพชรเต็มไปหมดเลยอย่าไปใกล้มันนะมันมีหนามเราต้องคอยระมัดระวังค่อยๆเดินไปแอบมาทางซ้ายก่อนแล้วกันแล้วค่อยๆเดินไปถ้าโดนนี่รับรองว่าเจ็บแน่นอนหนามเต็มเลยไอ้เจ้าต้นกระบองเพชรนี่รีบไปก่อนแล้วกันฮันแน่คุณพ่อยืนบังประตูเลยนะไม่ให้เราไปไหนละสิไม่กลัวหรอกคุณพ่อไม่โดนดุบ้างเราโดนดุอยู่คนเดียวก็พ่อไม่ได้ทำนี่ลูกก็พ่อนั่นแหละพาหนูไปเล่นคุณแม่เลยดุหนูรีบไปก่อนแล้วกันทุกคนเราจะเอาดัมเบลของคุณแม่ไปซ่อนไว้ในห้องนอนเวลาคุณแม่ไปออกกำลังกายจะได้ไม่เห็นดัมเบลฮ่าฮ่าแผนนี้น่าจะสนุกนะทุกคน เอาไปซ่อนไว้ตรงนี้แล้วกันซ่อนไว้ใต้หมอนคุณแม่หาไม่เจอแน่ไปก่อนดีกว่ามิทีมาเล่นอะไรสนุกสนุกกันนี่แน่เป็นไงล่ะต่อฉันนะมิทีนี่แน่ อะไรทำไมหมอนมันแข็งอย่างนี้อ่ะไม่ไหวแล้วมิที ขอโทษนะคุณแม่หนูไม่ได้ตั้งใจ